กลับมาเจอแล้วครับกับ Final Cut พารวย EP ที่ 25 วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกความลับของ Final Cut อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้บ่อยมากๆ ก็คือ Workflow ในการทำงานนะครับ อันนี้มันเป็น trick เล็กๆ น้อยๆครับ บางคนอาจจะไม่รู้ครับว่า Final Cut อ่ะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ผมจะไปสาธิตเลยนะครับ ตอนนี้อ่ะผมก็เตรียม footage นะครับที่จะถ่าย อย่างเช่น สมมุติว่า footage ตัวนี้นะครับ เหมือนอย่างเช่นเรานั่งไล่ดู footage ครับ footage นี้เราต้องการใช้ซีนเปิดซีนแรกนะครับ ผมก็อาจจะใส่เป็น red ไว้นะครับ แล้วก็อ่ะซีนนี้สองซีนนี้อาจจะเป็นคนละกล้อง อันนี้ที่ต่างนะครับว่า 2 กล้องแล้วเราต้องการจะมา sync กันในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ผมก็จะ mark ไว้ว่าเป็นสีอ่ะสีส้ม โอเคนะครับ ทีนี้ครับมาดูครับว่าความพิเศษหรือความที่เป็น trick ของ Final Cut เนี่ยworkflow ในการทำงานของผมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ทีนี้ครับก็เหมือนเดิมครับเราก็เปิด library ครับ new library ครับ test นะครับ แล้วก็ทีนี้ครับเราก็โยนไฟล์ลงในโปรเจกต์ของเราเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความต่างนะครับ ความต่างนะครับ โยนลงไปเลยครับ นี่ เห็นอะไรไหมครับ เห็นตรงซ้ายมือไหมครับ มี orange มี red นี่คือไฟล์ที่เรา marking ไว้แต่ตอนแรกครับว่า ไฟล์ที่เราชอบหรือว่าอาจจะเป็นซีนเปิดนะครับ เราจะมาเลือกง่ายมากเลยใน Final Cut นะครับ ส่วน Orange เนี่ย นี่ติ๊กต่างเหมือนที่เราติ๊กต่างว่าเป็นฟุต2ฟุตที่เราต้องการมา sync กันนะครับ เพราะที่ต้องการเรามา sync เสียงกันหรือทำเป็น multicam นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่งไล่หาฟุตในตรงนี้นะครับ เพราะเห็นไหมอันนี้คือเป็น trick เล็กๆน้อยๆของการใช้ Final Cut นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานได้เร็วมากครับ ถ้าเราไปประยุกต์ใช้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้แหละครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เร็วๆนี้ครับ มาแน่นอนครับ คอร์ส Final Cut Style Rest Day เอาให้ตัดให้เป็นรับงานกันได้เลยครับผม แบบสนุกสนานแบบเพลิดเพลินกันไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ